สวัสดีครับทุกคน วันนี้เจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับทีมงานอาจารย์อ๊อดนะครับ นี่ก็จะเป็นแปลงเห็ดหลังบ้านนะครับ ทุกคน วันนี้ก็มีการเพาะเห็ดเพิ่มนะครับสองแปลงนะครับ อาจารย์อ๊อดและทีมงานนะครับ ก็จะมีการรดน้ำตัดใยด้วยครับทุกคน เดี๋ยวมาดูวิธีการรดน้ำตัดใยนะครับ แปลงนี้ได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะครับ ก็จะตัดใยนะครับ ทุกคน ตัดใยก็เปิดแปลงแบบนี้แหละครับ เปิดแปลงแล้วก็รดน้ำลงไปแบบนี้นะครับ ปริมาณน้ำก็จะเท่าๆกันกับตอนที่เรารดตอนโรยเชื้อนะครับ นี่คือลักษณะใยนะครับ ทุกคน ใยค่อนข้างจะเดินดีนะครับ รอบนี้ใยเดินดีนะครับ ทุกคนนะครับ ทั่วแปลงเลยนะครับ ที่เห็นขาวๆนี่คือใยเห็ดนะครับ ทุกคน นี่ถ้าดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใยเห็ดนะครับ ใยค่อนข้างเดินดีนะครับ ทุกคน เพราะว่าอากาศตอนนี้มันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ ถ้าอากาศเริ่มร้อนมากนะครับ เราคลุมผ้ายางสีใสแบบนี้นะครับ ผ้ายางใสแบบนี้แนะนำเลยนะครับ ต้องหาฟางมาคลุมหลังแปลงอีกทีนึงนะครับ ถ้าเป็นกลางแจ้งนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เซียนโอมนะครับ ก็ตัดใยนะครับ สำหรับแปลงนี้นะครับ นี่เป็นส่วนของหลังบ้านนะครับ ฟาร์มเห็ดหลังบ้านนะครับ ของอาจารย์อ๊อดนะครับ เซียนเห็ดนะครับ ส่วนนี่ก็นะครับ เพิ่งคลุมแปลงนะครับ ทุกคน มาดูกันนะครับ ก็แปลงนี้ ตอนนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับทำแปลงอยู่ น่าจะประมาณเกือบ 20 เมตรนะครับ ทุกคน แปลงหนึ่งนะครับ แปลงยาวมากนะครับ ก็แปลงนี้ก็โรยเชื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับ รดน้ำหมักน้ำฮอร์โมน อันนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญของฟาร์มเลยนะครับ ตัวน้ำหมักฮอร์โมน เพราะว่ามันมีส่วนมากที่ทำกระตุ้นให้เห็ดเกิดดีนะครับ แล้วก็ดอกโตดอกใหญ่ดอกแน่นนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ จะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอย่างอื่นนะครับ ทุกคนนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็เพิ่งรดน้ำเสร็จนะครับ รดน้ำฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะคลุมแปลงนะครับ ลักษณะผ้ายางก็เป็นผ้ายางใสนะครับ ทุกคน เตรียมฟางให้เรียบร้อยนะครับ เตรียมฟางให้เรียบร้อย เวลาคลุมแปลงเสร็จเรียบร้อยก็จะกลบดินขอบผ้ายางแบบนี้นะครับ กลบให้สนิทเลยทุกคนนะครับ ไม่ให้อากาศเข้านะครับ ทุกคน แล้วก็พอกลบสนิทเราก็จะใช้ฟางที่เราเตรียมนะครับ มาคลุมแปลงอีกทีนึงนะครับ เนี่ยครับขั้นตอนวิธีการทำนะครับ ทุกคนแบบคร่าวๆนะครับ ส่วนรายละเอียดขั้นตอนนะครับ รายละเอียดวิธีทำแต่ละขั้นตอนก็เพื่อนๆก็ติดตามในเพจนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ออสก็จะมีคลิปหลายๆ คลิปให้ดูนะครับ วิธีการทำทุกขั้นตอนเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพรวมนะครับที่ทำนะครับ อาจารย์ออส
ครับ
เซียนเห็ดแห่งจังหวัดมุกดาหารนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดแชร์ไว้นะครับทุกคน เพราะว่าเราจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคน เดี๋ยวก็จะมีคลิปตอนตัดใยแล้วก็จะมีคลิปตอนเห็ดเริ่มโตเริ่มเกิดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนการเก็บเลยนะครับ ทุกคนมาดูมาลุ้นกันว่าเห็ดจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ